Welcome to อีสานใต้ครับพี่น้องครับ
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงาม ประคำสวย ร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวาน ข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรม สวัสดีครับ กระผม นายโพชฌงค์ มาดี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ 1 สาขาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง นายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพท่าตูม ระดับอาชีวศึกษาจังหวัดสุรินทร์ ประจำปีการศึกษา 2568 ครับ ครับ จากคำถามที่ว่า ท่านได้เข้าร่วมโครงการ ท่านจะนำความรู้ไปพัฒนาท้องถิ่นท่านอย่างไร นานาจิตตัง ต่างคนต่างความคิด นิ้วมือของคนเราไม่เหมือนกันฉันใด ความคิดของคนเราก็ไม่เหมือนกันฉันนั้นครับ หากผมได้เข้าร่วมโครงการยุวชนประชาธิปไตย ในฐานะที่ผมเป็นเยาวชนคนไทย ผมจะนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาองค์การท้องถิ่น โดยการส่งเสริมความเข้าใจในการใช้หลักประชาธิปไตย และการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน ในการตัดสินใจต่างๆ ในชุมชน ผ่านการจัดกิจกรรมหรือการเสวนา ให้คนในท้องถิ่นเห็นความสำคัญในการแสดงความคิดเห็น และการเลือกผู้นำให้มีคุณภาพ ผมจะสร้างโอกาสให้เยาวชนจังหวัดสุรินทร์หรือเยาวชนคนไทย หันมาสนใจในโครงการยุวชนประชาธิปไตย กระผมขอฝากคำคม ประเทศจะก้าวหน้าหากประชาไม่คิดโกง ขอบคุณครับ และสวัสดีครับ